สุดปัง คชานนทนันท์ซุ่มเงียบลุยทำเพลงเองทุกขั้นตอน หลังดูแลตัวเองเป็นศิลปินอิสระมาพักใหญ่ แต่นักร้องชื่อดังคชานนทนันท์อัญชุลีประดิษฐ์ก็ยังไม่ได้ห่างหายกันไปไหนค่ะ ยังคงมีผลงานการแสดงให้แฟนๆได้ชื่นใจ ช่วงนี้แอบเห็นเจ้าตัววิ่งเข้าวิ่งออกห้องอัดเป็นว่าเล่น คงเพราะกำลังซุ่มทำโปรเจกต์สุดปังให้ได้หายคิดถึงอยู่นั่นเองละค่ะ แววมาว่าดึงศิลปินคนดังมาร่วมแจมด้วยนะคะ รับรองว่าเปิดตัวมาต้องร้องว้าวกันเลยค่ะ อีกไม่นานค่ะ แฟนเพลงก็จะได้ฟังซิงเกิลแรกที่เจ้าตัวลงทุนลงแรงทำเองทุกขั้นตอนเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจะไปพบกับผลงานสุดปัง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียที่ใช้ชื่อว่าคชานนทนันท์เอาไว้ก่อน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารสำคัญด้วยนะคะ